สวัสดีครับ โปรแกรม pqBot เกม bombcrypto เวอร์ชัน2.8 นะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ มีอัปเดตเพิ่มขึ้นมาคือระบบแก้ captcha นะครับ ตอนนี้นะครับต้องมากดแก้ captcha เองนะครับ เป็นยังไงอัปเดตอะไรและ config ตรงไหนไปบ้างดูกันเลยนะครับ มาเริ่มแรกเลยนะครับที่ไฟล์ config ตัวนี้นะครับ pqconfig.yaml นะครับ yaml นะครับ เปิดด้วย Notepad นะครับ ตรงนี้ใส่ username แล้วก็ key ของคุณนะครับ username กับ key นะครับ ดึงมาจากอันเดียวกับใน config ตัวนี้เลยนะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ config ตรงนี้เป็น username กับ password ของผมแล้วนะ มารันบอทกันนะครับ นี่นะครับ เมื่อเรารันบอทไปแล้วนะครับ นี่นะ มันจะรอคำตอบให้เรานะครับ มันจะรอคำตอบตรงนี้นะครับ เราจะตอบตรงไหน เราไม่ต้องมาเลื่อนเองนะครับ ไปที่ตัวเว็บไซต์ของเราที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ เมื่อเข้ามาในนี้เห็นไหม เราก็มาดูเลือกคำตอบเอานะครับ 250 นี้นะ กดคลิกลงไป 1 ครั้งนะครับ สามารถเปิดในโทรศัพท์ได้นะครับ ซึ่งทุกคนที่เสียเงินรายเดือนก็มีลิงก์อยู่แล้วเนาะ เอาลิงก์นั้นไปเปิดในโทรศัพท์แล้วกดในโทรศัพท์ได้นะครับสำหรับเลเวล3มันจะมีแจ้งเตือนไปในไลน์นะครับ สามารถไปกดในไลน์เอาก็ได้ นี่นะครับ เห็นไหมผ่านนะครับ เรามาดูที่จอบอทกัน เห็นไหม เราไม่ต้องมากดนะ เราไม่ต้องมาเลื่อนเลยนะครับ เรากดในตัวหน้าเว็บไซต์หรือในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะส่งให้ทุกคนไปลองใช้งานกันดูนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนี้นะครับสำหรับคนที่เช่ารายเดือนเท่านั้นนะครับ คนที่ใช้งานฟรีใช้งานไม่ได้นะครับเลเวล1เลเวล2เลเวล3ใช้งานฟังก์ชันนี้ได้หมดทุกคนนะครับเลเวล1เลเวล2จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเลเวล3นั้นจะมีแจ้งเตือนไปในไลน์นะครับ ให้คุณเข้ามากดนะครับ และส่วนเสียงแจ้งเตือนนะครับยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ สามารถไป config ปิดเอาก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการให้แจ้งเตือนแล้ว แต่ส่วนตัวผมเองก็ยังเปิดให้มันแจ้งเตือนนั่นแหละ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ดูโทรศัพท์ไลน์เด้ง อาจจะไม่ได้ยินไลน์เด้งบ้างไม่เด้งบ้างใช่ไหมผมก็เลยเปิดแจ้งเตือนไว้ แล้วพอมันแจ้งเตือนผมก็เลยมาดู แต่ส่วนใหญ่ผมก็กดด้วยโทรศัพท์นะวันนี้ผมขับรถจากจันทร์มาพัทยา ผมระหว่างทางผมก็ติดไฟแดงผมก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมากดตอบตลอดนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ใครที่มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้หรือว่าไปพูดคุยกันในกลุ่มได้นะครับ ขอบคุณครับ